ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
นี่ไงนี่ไงโต๊ะแดงเถือกเลย นี่แดงเถือกเลย
โอ๊ย
โต๊ะแดงแบบแดงเลย แดงแบบฉ่ำเลย ทำไมเฮ้ยแอร์ก็เย็นนะทำไมมันร้อนๆวะ สงสัยคอนคอนโดพี่วางน่าจะมีปัญหาแล้วแหละ
ใช่แอร์เสียหรือเปล่า
มีพิรุษนะพี่วางบ้านะใครมีพิรุษ
แล้วแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คืออยู่เซนปิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อมีคนถามว่านัดนัดเจอกันตรงไหนเหรอคะ หมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าแบบ
มัน มันด้อมใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อไม่รู้เหมือนกันถ้าเวทีอยู่ตรงไหนพี่วางอ๋อเวทีอยู่หน้าเวทีอยู่หน้าโรงหนัง
อ่า
ซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่าพี่วังไม่ค่อยได้ไปเซนปิ่นไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ยังจำไม่ได้เลย story ที่เห็นรองเท้ามีนะนี่ไงมีคนบอกว่า story เห็นรองเท้ามีไม่ไม่แต่มันชุดสองไงทุกคนมันไม่ชุดแรกชุดแรกเห็นแล้วแต่ว่ามันไม่สูงเท่าไหร่มันเป็นรองเท้าสีดำ
ของอ่ะ
ชุดสองมันเป็นรองเท้าส้นสูงกว่า
ไม่ถามว่ารู้ได้ไงว่าชื่อนั้นเป็นชุดสอง
หนูพูดไงเมื่อกี้หนูพูด
เออ
หนูพูด หนูพูดไง
ไม่
ก็หนูเป็นคนพูดไงคะว่าแบบชุดสองหนูรองเท้าส้นสูงมาก
ไม่รองเท้าสีดำใช่ไหม
เออ รองเท้าสีดำชุดแรกไม่ใช่เหรอ เออ
ไม่รู้ได้ไงว่าชุดสองไม่ใช่สีด
หนูพูดไงเมื่อกี้หนูพูดไงว่าชุดสองสีชมพู
ำสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละสีฟ้าเห็นไหมพี่วังไม่รู้เห็นไหมไม่รู้ฉันไม่รู้ โอ้ยฉันเหนื่อยอ่ะ
พรุ่งนี้ไปกินปิ่นกี่โมงคะ
พรุ่งนี้ไปเช็คอินกี่โมงคะ
นะฮะ ไปเช็คอินกี่โมงคือเลย
เจนปิ่น
อ๋อ งง พี่วางพี่วางถ้าเป็นพี่วางพี่วางไปแปดโมงอะ
เอาแล้วที่บอกว่าจะมารับตอนก่อนเที่ยงอ่ะ
อันนี้เขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเต็มบอกไปเมื่อวานไง
โอเคโอเคน่าจะประมาณสิบโมงสิบโมง
เอาไหนยังไหนบอกจะไปพร้อมแม่ตอน
วันนี้คุณแม่สุดยอดยกนิ้วให้เลย คุณแม่น่ารักมากเลยคุณแม่สุดยอด พี่วางหน้าแดงเปล่าไม่ได้แดงคืออย่างที่บอกพี่วางมี เอ ไอ ประจำตัวครับเป็น เอ ไอ เป็น เอ ไอ แบบ คือพี่วางรู้ไงทุกคนชอบพี่วางหน้าแดงใช่พี่วางก็เลยแบบเหมือนเหมือนเหมือนให้เพื่อน develop เอ ไอ ตัวใหม่ที่เป็นฟิลเตอร์อะให้เลย แบบเฉพาะเครื่องพี่วางมีเครื่องเดียวเท่านั้นในโลก
อืม
ได้ปะได้อยู่ปะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ไหมได้ไหมได้อยู่นะโอเคโอเค
สรุปสรุปก่อนเที่ยงเนาะ
ได้
ได้ ครับ
แล้วไปจัง
โอ้ยเหนื่อยจัง เอ่อทุกคนฮะ เอ่อใจเย็นนะฮะ เอออะไรนะอ๋อชื่อค่ะคืออะไรอะไปเรื่อยสวัสดีค่ะได้อยู่ค่ะเท่ากับไม่ได้ทำสีด่วน แม่น่ารักอ๋อใช่
แม่ตัวแทนดอม
เอ ไอ ทำทำเขิน ครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะวันนี้ดูจะไลฟ์ถึงกี่โมงถามก่อน
ก็น่าจะสักห้าทุ่มก็ลงแล้วมั้งคะ
โอ้โหห้าทุ่มโอเคได้ ยังมีคำถามเดียวเลยตอนเนี้ย
เอ้ย สี่ ครบชั่วโมงเมื่อไหร่ลงวันนั้นอะ
หนูอีกกี่นาทีครบชั่วโมง
ตอนนี้หนูเพิ่งไลฟ์มา สามเก้านาที อีกยี่สิบนาที
ตอนนี้พี่ว่ามีคำถามเดียวเลยว่าพ่อกับแม่กำลังจะมาถึงเมื่อไหร่
นั่นสิ
ก็ง่วงแล้วตอนนี้ ง่วงละ
โธ่ ลงไปนอนก่อนไหม
จะไม่ตื่นนะ ถ้าถ้านอนตอนเนี้ยไม่ตื่นนะไปเลยนะบายบายนะ
อ้าว
เพราะว่าถ้าหลับรู้สึกได้เลยว่าถ้าพี่วางกระโดดขึ้นเตียงตอนเนี้ย ก็คือ คือง่วงมากแบบง่วงเลยอุ๊ยจอกจอกหวัดดี จอกจอกไม่เจอนานเลยนะจอกจอกจ๋า ไม่มาเพราะดูไลฟ์อยู่ เออว่ะหรือพ่อกับแม่ดูไลฟ์อยู่แม่ป้าเมื่อไหร่จะมา
นะ
ลูกนอนแล้วนะ นานแล้วนะ มายางมายางมายางสุดจะไปกินอะไรหิวแล้วเนี่ยแต่ว่าซื้อไส้กรอกไปแล้วว่าแม่ มันต้องห่วงลูกนะ ฮะ
สรุปไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอกกับ กับกับไอ้นี่ไง เออ เซเว่นไง
อ๋อ
อ่าใช่
อืม
ทำไมอ่ะพี่เดย์สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ทำตัวมีพิรุธดิลูก
ไม่มี
ทำไมใหม่ทำตัวมีพิรุธจังเลยวันเนี้ย
ไม่ทำอะไรเลย
วันนี้ดูอ้าวโมโม่สวัสดี
หน้าหนูอะพี่ทำไมอ่ะหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
หนูดูมีพิรุธแปลกๆนะวันเนี้ย
พี่วางก็ดูเรื่องราวแปลกๆนะคะวันเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้พี่วังเก่งหมดแล้วตอนเนี้ยวันนี้วันนี้คุณแม่มาแรงมากทำตัวไม่ถูก
ตอนนี้เก่งเลยอ่ะ
ทำตัวไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
พี่วางไม่ได้แมวพี่วางเออแต่พี่วางน่าจะจริงๆแสงเล่นทุกคน
รู้ไหม ไม่ ไม่แมวไม่แมวเนี่ย
แสงแสง
ใช่ ไม่ไม่ไม่ค่อยมาไลฟ์ที่คอนโดเท่าไหร่
เลิกลักจริงพี่วาง
พอกันทั้งคู่ค่ะบ้าบอใครเลิกลากไม่มีค่ะ
เออนิ่งไว้ไหมนิ่งอยู่ค่ะนิ่งอยู่ค่ะพี่วัน
สีผมนั่ง you you have you have you have พิรุษ
no
คอนโดเหมือนบ้านเลยมันก็มันก็มันก็บ้านก็ไม่รู้ดิพี่วังก็เรียกว่าคอนโดแล้วก็บ้านอ่ะทานไรย่างพี่เดทานกินแล้วครับพี่เดกินแล้วกินแล้วเอิร์ธลงแล้วแน่เลยพี่เดมา ทุกคนขอใจส้มหน่อยไหมขออีกสี่สิบคนไหวปะ อยากได้ใจส้มอ่ะไหวปะ เป็นมุมเป็นมุมไปทางไหนหน้าก็ไม่หายแดงหรอกค่ะพี่วางหมายความว่าไงหรือจะทุกคนจะบอกพี่วางหน้าแดงเหรอบ้าไม่แดง
พี่วางเขาไม่เขินหนูแล้ว
เอิน
เหรอ ละ
พี่วางรู้พี่วางรู้ว่าหนูรู้ว่าพี่เอาใหม่ห้าสี่สามสองพี่วางรู้ว่าหนูรู้ว่าทำไงพี่วางเขินค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อะไรนะ อะไรนะตอนแรกก็จะหลอกให้เด็ก หลง อะไรนะ
ไม่ดูคลิปติ๊กต็อก
เนตรนารีแน่ๆอะ
คุณแม่ครับ ให้ผมพูดผมพูดได้ไหมผมพูดได้ไหมว่าใครส่งมาผมพูดได้ไหม
เนตรนารีแน่
อย่าพูดอย่าพูด
ผมพูดได้ไหมว่า
ไม่ได้
คะ
นะ
ผมพูดได้อะไรนะคะ
พี่น้อง ส่งมาไงคะ
อะไรนะ
พี่น้องส่ง
อืมพี่น้องส่ง <laughs> ผมพูดได้ไหม อืม
หยุดดิ
ร้อน โอ้ยร้อนอ่ะหน้าแดงมากเลยอ่ะ
เออเออ
นิ่งไว้นิ่งไว้โอ้ยนิ่งไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
หยุดดิ
วันนี้แม่ชนะ
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าพี่วางรีวิวไส้กรอกเร็วอร่อยไหม
อร่อยค่ะก็ไส้กรอก นะไส้กรอกทอดอ่ะโง่ๆส่ง
อ้าวไหนบอกว่าไหนบอกว่าเจ้านี้มานานๆมาที
ได้นานๆมาทีแต่ก็อร่อยอร่อยในแบบไส้กรอกทอดโง่ๆที่อร่อยมาก
ๆไปบอกกันตอนไหน
บอกเลยไลฟ์ไหม เมื่อกี้เลยเมื่อกี้พูด อร่อยมาก เหนื่อยจัง เหนื่อยจัง บ้าจริง ไม่เป็นไรนะลูก โอ้โห
เวลาพรุ่งนี้พี่วางร้องเพลงเวลาครับ
ได้เดี๋ยวร้องเร็วเดี๋ยวร้องเร็ว
เราร้องเพลงเวลาครับ หน้าลงหนักนะครับตอนบ่ายสองนะครับ
ใช่ อะไรเข้าตา
อะไรนะ
ดูว้าวได้
เออพรุ่งนี้อย่าลืมดูออเดอร์ไลน์กันด้วยนะคะทุกคนสิบโมงเช้าอะ
ได้ เราดาราด้วยนะครับสิบโมงนะ
สิบโมงสี่สิบห้า
อ๋อเออไม่รู้โปรโมทได้ไหมอะ แต่ว่าไม่ค่อยไม่รู้เว้ยจะให้ดูดีไหมอะรายการที่พี่วางไปเป็นพิธีกรอะออนวันที่สิบสอง
เฮ้ยทั้งหมดเลยเดี๋ยวดู
มันอย่าดูเลยเขิน โคตรไม่ใช่พี่เลย
ที่บอกว่าเป็นทางการอะเหรอ
เออ สวัสดีครับผมครับแล้วก็รู้สึกยังไงอืมไม่ใช่เลยใช่พี่เลย หน้าแดงมากค่ะลุ้นอุ้ยพี่ฟ้าสวัสดีฮะลุ้นว่าแม่จะพูดอะไรต่อตอนเนี้ยพูดตรงเลยนะไม่กล้าพูดเลยเลยตอนเนี้ยกลัวมากเลยอะ
ว้าพูดเลยอะ บอกกันตอนไหนบอกในไลฟ์ไงช่วงนั้นพี่วางไลฟ์ที่เชียงใหม่ไง
พูดเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้นัดกันก่อนแป๊บนึงอะไรพูดเรื่องอะไร
ที่มีคนที่เขาถามว่าบอกกันตอนไหนว่าแบบเออไปถ่ายรายการที่เป็นทางการ
ก็ที่วางไลฟ์ที่เชียงใหม่ไง
เออ
เออวางไลฟ์ที่เชียงใหม่ไงตอนนั้นน่ะที่วางไปถ่ายรายการไง
ใช่ไหนก็ดูทุกคนก็ดูอยู่ไม่ใช่หรอ
เออใช่หรือเปล่า
เหมือน
กุ้งนางสวัสดีลูกเปลี่ยนเรื่องเร็วมากตอนเนี้ยเอาจริงนะเก่งนั่งคือตอนเนี้ยนั่งเก่งอยู่เนี่ยนั่งเก่งเลยเนี่ยจะพูดพูดอะไรไม่รู้พูดอะไรดีวะตอนเนี้ย
แม่เสิร์ฟไม่มีคนเลิกลักไม่มี
เลิกลักเลยเหรอเลิกลักเลยเหรอ
มาอ่านเลิกลัก เชียงใหม่ไปตอนมกราไง
เอารู้ดีไปอีก
ขอให้ก่อน
อุ้ยร้อนอ่ะอุ้ยร้อนหน้าแดงมากเลยอ่ะ
สวัสดีฉันชื่อดอร่าเธอชื่ออะไรหรอ
ไม่รู้พี่ว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นตอนนี้
พี่มาอยู่ดิโอ้ย
วันจันทร์หนูทำอะไรนะอังคารทำอะไรนะพี่วังไม่รู้ทำอะไรนะ
อ้าว มันจะถึงธนาคารไง
อ๋อไหนละครละครพี่วังไม่รู้อะไรเลยพี่วังไม่รู้อะไรเลย โอ้ยเหนื่อยจัง โอ้ หายง่วงเลยค่ะคุณแม่คือ the best ทุกคนดูชอบเนาะ
นั่นดิ
ทุกคนดู happy อ่ะดูแบบมีความสุขอ่ะ พี่วางอ่ะปวดหัวแล้วตอนเนี้ยคือหน้าแดงจนปวดหัวตอนเนี้ย
ใช่พี่วางพี่วางเคยบอกว่าเวลาเขินชอบแบบปวดหัวเขินเยอะๆอะ
แม่ค้าพูดพูดรู้ดีคืออะไรคะงงอ๋อไม่มีอะไรฮะขอบคุณครับคุณแม่อืมขอบคุณมากครับคุณแม่น่ารักครับผมคุณแม่น่ารัก แล้วก็ต้องขอบคุณคุณแม่เช่นกันนะฮะสนุกดีครับ
นะ
น่ารักดีฮะ
บอกตอนไหนบอกในไลน์ บอกในไลน์ไหม
บอกตอนไหนอีกก็ในไลฟ์ไงแล้วก็บอกในไลฟ์
เออ
เออน้องสาวที่แสนดีของผมไงน้องสาว
ใช่ ผู้ชายนิสัยดี
เออน้องสาวคนสนิทผมไม่แต่เราเจอกันบางทีไปกินข้าวกันใช่ไหมใหม่เราก็แบบคุยกันบ้าง
เออ
มันจะไม่คุยกันเลยเหรอจะให้นั่งกินข้าวนั่งเงียบๆอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่ถูกปะ
เออ
เออมันก็ต้องคุยกันบ้างแหละมันก็ต้องมีความแบบอ่าแบบเออไหมทำอะไรช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ
ใช่ไหม
ไม่
ไหมไหมบอกสิเวลาเราอยู่ด้วยกันเราคุยเรื่องอะไร
ก็คุยเรื่องอาหารแล้วแบบชอบกินอะไรง่ายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ
หึ
ฮะ
หึ มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแหละ
<laughs> ไม่มี อย่าจับผมดิ
อะไรนะ
จับผมดิ
ไปชักพี่เถอะ โอ้ เครียดวะทำตัวไม่ถูก
ทำดีๆดิ โอ้ย
หน้าพี่วางแดงมากวันนี้
มันก็เยอะ หญิงบอกเลยชอบกินอะไรง่ายๆยิ่งพูดมันยิ่งมีพิรุธไม่ได้มีอะไรดิวันเนี้ยก็ปกติป่ะทุกครั้งก็ไลฟ์เป็นอย่างนี้ป่ะ
ใช่ก็อย่างนี้ใช่ไหมไหม
อืมปกติ
เออเราก็อย่างนี้แหละเนาะ
ใช่
ใช่ เวลาเวลาเราเจอกันเวลาเราเจอกันเราเราคุยเรื่องอะไรก็เนี่ยเรื่องอาหารการกินเนาะการใช้ชีวิต
อ๋อ
พี่ว่าก็มีแนะแนะนำน้องบ้างเรื่องแบบเออทำงานทำธุรกิจอะไรก็ว่าไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
หน้าถ่ายละครกี่วันนะ
ใช่สองวันนี่ มัน เออสองวัน เป็นไรอะ
เปล่าไม่ไม่พี่ยังไม่รู้ไงดูถ่ายละครกี่วันพี่ยังไม่รู้พี่ยังไม่รู้ อะไรนะ
ฮะ
เชื่อก็ได้ค่ะ
คุณแม่สืบอีก คุณแม่
โบ๊ะบาโบ๊ะบาขั้นสุด
แม่ถามจริงๆวันนี้ปกติทุกคนนี้ปกติวันนี้ปกติ
แต่วันนี้ปกติมากครับวันนี้ปกติ
เมื่อวันนี้หนูไปถ่ายแบบมาแล้วมันก็แบบมีถักปงถักเป็นเห็นไหมเนี่ยมันยังหยิก
อุ้ยจริงเหรอวันนี้ไปถ่ายแบบมาเหรอ ได้ปะได้ปะไหมไหม ไหม ได้ปะได้ปะไม่ได้เหรอเอาไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้เหรอ
เกือบได้แล้ว
ฮะ
เกือบได้ละ อีกนิดนึงสู้ๆนะ เฮ้ยเหนื่อยถึงก็ต้องเมมปากกลัวหลุดเออที่เมมปากนี่ไม่ใช่นะกลัวพูดกลัวพูด
เอออะไรนะ วันนี้วันนี้ดูไปถ่ายแบบมาแล้วค่ะ
คือสีอะไรบ้างนะ
ชุดสีอะไรนะชุดสี
ในชุดสีอะไรอะ
ฮะ สี ไม่ไหวอ่ะ ชุดสีอะไร สีขาวไงสีดำ
ก็เหรอสีขาวเหรอ
เออ
ว้าวสุดยอดเลย ต้องสวยแน่ๆเลยอ่ะพี่วางว่ามันต้องสวยมากแน่ๆไหม
เออ
เอ้าแต่แม่เห็นไม่รู้ใครส่งมาบอก น่ารักเนาะ น่ารักใช่
อะไรนะ
เยอะแยะแหละผมว่ามันต้องเยอะ
เออมันก็มีแฟนคงแฟนคลับอะไรก็
หลายคน
reply มา
น้ำตาไหลเลย โอ้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เฮ้ย เหนื่อย
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวว่างปวดหัว
พอดีกว่าใช่
เอาเอากุญแจมือไปเลยครับ เอาไปเลย ผมมอบตัว
แต่ เออ
โอ้ย
โอ้ย แฟนคลับแฟนคลับทุกคนแฟนคลับ
ฮะ อะไรนะ
ลมพัดเย็นดี
ลมพัดเย็นดี ทำไมอ่ะ
ก็ลมเย็น ก็แม่ไม่พูดแล้ว
อ๋อโอเค วะ อะไรนะ
แม่จ๋าบอกใครบอกบอกเจอ
ทุกคนอยากเห็นคอนโดวางไหมฮะเดี๋ยวพาไปเดินดู ผมไม่เคยเปิดคอนโดให้ใครดู
เออ room tour room tour หน่อยเร็วเร็ว room tour room tour
นี่คือคอนโดที่ผมแบบ happy มากๆใช่ไหมไหมพี่วางชอบที่นี่มากๆและอยากอยู่ที่นี่มากๆผมชอบมากเป็นคอนโดที่ผมรักมาก love มากเดี๋ยวผมพาเดินดูนะฮะ นี่เป็นพื้นไม้นี่เตียงนะฮะนี่พื้นไม้นะฮะนู่นมีอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นนะฮะแล้วก็มีทีวีอยู่ตรงนู้นนะฮะห้องนั่งเล่นตรงนู้นนะฮะจบแล้วครับ
อยู่คลินิกแล้วน่า
นี่อยู่คลินิกทำไมอ่ะ
แล้วสุดท้ายที่แม่เห็นเหมือนใครส่งมาอยู่คลินิกเนาะ
แฟนคลับไงแฟนคลับไปกดสิวที่คลินิก แล้วก็ ตัวบอก โอ๊ย ยังไม่ได้เก็บป้ายเลยเนี่ยบอกมัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ